สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้กามาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทาง ก้องวายุสู่ฟังเด้อครับพี่น้องเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ก้องวายุโดนแฉอีก จะรับมือยังไง ล่าสุดเพจดังยืนยันเรื่องจริงนะครับพี่น้องเกิดนี่ยังขึ้นเนาะบัดที่นี่นะครับเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับพี่น้องกะล่าสุดนะครับทางเพจ ที่เคยโจมตีก้องวายุแหละครับพี่น้องนะครับเขาก็ได้ออกมา โพสต์มาแฉอีกนะครับว่าก้องวายุนอกจากว่ามีลูกชายนะครับก็คือน้องคุณแล้วยังมีลูกชายอีกผู้หนึงอีกนะครับชื่อว่าน้องก้าวนะครับพี่น้องนะครับคือบอกยังไงก้องวายุมีลูกอีกผู้หนึงนะครับรวมเป็นสองแล้วตอนนี้ที่มีการออกมาเปิดเผยนะครับล่าสุดนะครับทางเพจอีกี้นะครับก็ได้ออกมา โพสต์แบบนี้พี่น้องนะครับยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับ เพจอีกี้ของแท้นะครับเพิ่นโพสต์มาแบบนี้ครับ ทองแท้ไม่แพ้ไฟ มีคนพยายามแฉ ก้องวายุอีกรอบนะครับ ว่ามีลูกอีกคนจากอดีตอีกเมียหนึ่งก็ว่าง่ายอีก อีกคนละคนนะครับเมียอีกคนหนึ่งว่าสั่นครับพี่น้อง กูสืบมาให้ละ มีจริงว่าสั่นครับพี่น้องมีจริงชื่อน้องก้าวนะครับ หนึ่งขวบแปดเดือนนะครับพี่น้อง กำลังรอคุยกับแม่เด็ก คำถามคือ เกี่ยวอะไรกับ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้อง อีกฝั่งเรื่องเมียน้อยยังเงียบกี่เดือนแล้ววะสั่นอีกฝั่งนี่ฝั่งใดเนาะบัดที่นี่เรื่องเมียน้อยนะครับพี่น้อง ทำเพจขยะมาไม่เคยลุงอ่าครับครับทำเพจขยะมาไม่เคย ลงมูลเท็จ มีแค่พลาดสองครั้งวะสั่นครับพี่น้องก็แสดงว่าที่เพจกี้มาลงเนี่ยก็คือว่าเป็นข้อมูลจริงนั่นแหละพี่น้องเพิ่นตรวจสอบมาแล้วนะครับลูกชายก้องวายุอ่าขอแพ้เพิ่นบอกว่าลูกนะอีกอีกคนนะครับพี่น้อง นะครับซื้อน้องเก้านะครับอายุ หนึ่งขวบแปดเดือนนะครับพี่น้องแต่ว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าทางก้องวายุก็ยังบ่ทันได้เว้าถึงเรื่องนี้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสู่ฟังอีกทีนึงแต่ที่แน่ๆครับ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายพี่น้อง เอฟ ซี ว่า มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็เป็นเรื่องอดีตของทางก้องวายุเด้อครับพี่น้องเพิ่นสิมีเมียมีลูกจากคนอันนั้นคือเป็นเรื่องส่วนตัวก่อนที่เพิ่นสิมาอยู่ค่ายโตเกียวอีกนะครับแต่ตอนที่มาอยู่ค่ายโตเกียวก้องวายุเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะครับ ทางคนในค่ายก็บอกว่าก้องวายุนี่มาตรงต่อเวลาตลอดนะครับบ่เคยเกเรงานเลยนะครับมีความรับผิดชอบสูงแต่ว่าในส่วนเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีตมันกลับไปแก้ไขบ่ได้นะครับพี่น้องจังใดก็เลย เอามาอัปเดตมาบอกสู่ฟังนะครับนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อนะครับนอกเหนืออื่นใดกับผมมั่นใจแล้วครับนะครับว่า เอฟ ซี ทุกท่านก็ยังให้กำลังใจก้องวายุอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดผิดอีหยังพี่น้องมันเป็นเรื่องอดีตเรื่องเก่าๆของเพิ่นเนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ